นี่คือดาวเอเลี่ยน แต่มีอะไรไม่รู้ ใครไม่รู้กำลังมาสำรวจดาวเอเลี่ยน คือทุกคน เราโหลด map มามันได้แค่ background โคตรขัดใจเลยวะโอเค และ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 เขาสังเกตว่า มันไม่มีอะไรเลย <laughs> ทำอะไรดีวะเออแต่อันนี้อะไรวะเนี่ย ที่เราโหลดมานี่หว่า zombie clothing โอ้แต่มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง เขากลัวมาก ทำไมมีซอมบี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ เอาไงต่อดีวะ หลังจากนั้นเขาหยิบมีดขึ้นมา เตรียมพร้อมจะ เตรียมพร้อมจะสับซอมบี้ทั้งเป็น เออเออหยิบหยิบโอเคได้ละ มา เขาจะสับซอมบี้ สับยังไงวะ สับ สับ อืม อืมเฮ้ยชื่อซอมซอมบี้กระเด็นเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ซอมบี้ ซอมบี้นะ มันมีอะไรให้ทำบ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเลย แต่ว่านักบินอวกาศสับซอมบี้ไม่ได้ เพราะซอมบี้แข็งเกินไป โอ้ my god โอ้โอ้ซอมบี้เลยกัดเขา กัดได้ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อกัดไม่ได้ นี่ไงกัดได้ละจนนักบินอวกาศ โอ้แล้วจากนั้นนักบินอวกาศทำไงต่อดีว่ามันมันไม่มี เราไม่ได้เขียนสคริปต์อะไรมาเลย หลังจากนั้นก็มี rocket เอาพอเถอะมาครั้งครั้งนี้เนี่ยเราเราจะมาเล่นมั่วๆแบบเดิมกัน ไม่ต้องไม่ต้องฝืนกันละ อันนี้อะไรวะ แก๊สเครื่องพ่นแก๊ส เราเราว่านะ คือคือแบบนั้นมันมันเหมือนมันเหมือนแบบ แบบที่ใส่ background มามันเหมือนจัด มัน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 ดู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 ทุกคนดูดูดูเอาไว้นั่นน่ะดูโอ้โหคือคือมันคุ้มไหมฮะ คือมันคุ้มกับการดูโฆษณาหนึ่งโฆษณาไหม มันไม่คุ้ม ครั้งนี้เดี๋ยวเราระเบิดโลกเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำละ คอนเทนต์เอ่อปกป้อง ปกป้องคนจากนิวเคลียร์ร้อยลูกกัน มา คราวนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องช่วยเขาอย่างหนัก ไม่งั้นเขาจะตายอย่างอนาถด้วยความอุบาทว์เก่งกล้าเหนือใครเวอร์มาปึ๊บโอเคประมาณนี้พอ เราให้เขายืนอยู่บนนี้ แล้วก็เอาชุดไป ขอชุดที่แบบดีๆหน่อย เอาชุดนี้ไปด้วยกันสารกัมมันตรังสี เพราะนิวเคลียร์มีสารกัมมันตรังสีเยอะ เข้าใจชุดนี้ไปด้วยชุดนี้ไปด้วยชุดนี้ไปด้วยเออ ดีมาก แล้วเราก็จะเสกนิวเคลียร์ร้อยลูกไป ดูซิว่าเขาจะรอดไหม นิวเคลียร์ร้อยลูก มา คือคือเราต้องมานั่งนั่งทำแบบนี้เหรอ เราเราน่าจะต้อง copy copy ให้ได้แล้วนะ ครับ โอ้โห อย่างนี้เป็นชาติอะ มา <laughs> copy กันเถอะ หรือว่า resize ดีวะ ไซส์มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ปึ๊บ ไซส์ให้เท่าเดิม copy ความแรงของนิวเคลียร์ขึ้นอยู่กับจำนวนไม่ใช่ขนาด เข้าใจ มา ครั้งนี้โอ้โห เราดูเหมือนเราจะกระตุกแล้วล่ะ โอ้ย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  กระตุก กระกระตุก แค่แค่เสกมามันก็กระตุกแล้วล่ะ โอ้โอ้ my god ชิบละ แล้วทำไงเนี่ย โอ้โห โอเคทุกคนดูเหมือนเราจะปิงไปละ ปิง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ย โอ้โห ดูเหมือนว่าเราเราจะต้อง ช่วยด้วย ปิงไปแล้ว โอ้ สรุปต้องเข้าเกมใหม่ ดักกี้ไอ้น่าเกลียด คือมันมีการขยับเยอะเกินไปมันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ โอเค เราว่าเราเปลี่ยน mod กันเถอะ มันมัน mod เนี้ย Alien Planet แบบมันมันดูดีแค่ภายนอกเว้ย มันไม่ แต่ภายในแบบ อือหือ ไม่อยากจะพูด เอาอันนี้ อันนี้ป่ะ ฮิว ไม่ไม่มีอะไรละ มาครั้งนี้ เราจะสร้างเรือที่มีอะไรก็ได้ มา อย่าง อย่าง โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่างแรกเรือ อ๋อ ขอเป็น ขอเป็น เป็นแพก่อนละกัน เรือมันน่าจะสร้างยากเกิน หรือว่าเป็นเรือเลยดีวะ ขึ้นมา resize ตอน ตอนนี้เรากำลังจะทำ เอ่อ เอ่อ มันเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ค่อยได้ แต่ที่เรารู้เราจำได้ แล้วก็มันจะมีธงด้วย อ๋อ ธงอยู่ไหนวะ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย นี่ ธง ธงแบบ อื้อหือ มา เอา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 ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ copy มา เออไม่ได้นี่หว่าเราเราเราต้องต่อกันก่อน ชิปแล้วชิปแล้ว ปุ๊บแล้วก็ ล่องหนอันนี้ disable collision มาลอยเลย อันนี้น่าจะลอยได้นะ โอ้โห คือมันต้องเติมอะไรเว้ย เอามา เอาใหม่ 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 ครั้งนี้เติม อะไรลงไปดีวะ มัน มันรองรับน้ำหนักไม่ได้เลยวะ อ๋ออืม disable gravity เอาเอาไปเลย แล้วก็ disable gravity คือไหนว่า disable gravity เนี่ย มา อันนี้แหละได้แน่นอน เราน่าจะผ่านแล้วนะ เรือโคตรเบา เบาอยู่ เออได้แล้ว เย้ มา เฮ้ย อย่า อย่าโค่นนะ อย่าโค่นนะ คราวนี้เราจะก๊อป ก๊อปปี้ มา ก๊อปปี้มาเลย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ขอบ ขอบขอบ นี่คือการชิง ชิงแชมป์ระหว่าง กลุ่มเรือโจรสลัดอ่าแตงโม มาเขาเขามีแค่ดาบ มีแค่ดาบอันเดียว โอ้ คือ คือยังไม่ทัน ยังไม่ได้ทันสู้เลยก็ตายไปแล้ว โอ้ย พอพอพอเองอย่าตายนะ มาครั้งนี้เขาไม่ตายแล้ว แล้วก็ วี เอส กับ อ๋อโหโคตรไก่ วี เอส กับพัมกินนั่นเอง มา ทั้งสองสูสีกันมาก โอ้ยโอ้ยคือมันต้อง มันมันปัญหาอะไรกับการหยิบดาบวะเฮ้ย เออ ทุกตัวมีปัญหากับการหยิบดาบ แล้ว แล้วเราจะเอาเอามัน โอ้ย้ายย้ายที่มาตรงนี้เลยละกันมา กลุ่มเรือสองโจรสลัดว้าว คือ เราเกลียดเองมากเพื่อน Melon Playground เราเกลียดเองมาก ทำไมไม่ให้ลงแบบสวยๆกันเลยวะ เราเกลียดเองว่ะ Melon Playground โอ้โห มา เอาใหม่ เอาใหม่ ครั้งนี้เราจะไม่ fake เราจะไม่ fake อีกแล้ว โอ้ คือคือ คือมัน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 จะแขนขาดทุกการ มานี่นะ Melon Playground เมลอนเพกาวจำไว้จำไว้ นี่ มาแบบนี้ แล้วก็เออ เมลอนเพกาวดู คือมันเป็นอะไรวะ คือมันเป็นอะไรกับเองเนี่ยโอ้โห เป็นมีปัญหาอะไรวะเมลอนเพกาว ฮะ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ดีมาก โอเค โอ้โห กว่าจะรอด มาแล้วจากนั้น อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะ หล่นไปแล้วหนึ่ง มา เอา มา นี่คือการสู้ระหว่าง สองพี่น้อง ตระตระกูลซิกมาบอย มา กว่าจะได้แข่ง โอ้โห กินเวลาไปสิบนาทีแล้วเปลืองเวลาจัด เดี๋ยว นี่ นี่คือการตัดสิน เดิมพัน เขาจะเอา เขาจะเอาสามี เอ้ย ภรรยาคนนี้ ภร- ภรรยาที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรก็ได้มา เริ่มด้วย เมลอนทำการเปิดศึก โจมตีที่หน้าเขา อ่ะ ตัวโอ้ my god เพียงการโจมตีเดียวทำให้ทำให้ คนที่จะครอบครองมรดกตายได้ โอ้ my god โอ้แล้วแล้วตอนนี้ก็ก็เหลือพี่น้องอีกคนหนึ่ง เขาไม่ยอมแน่ๆ เขาจะมาเอาเอาชิ้นสมบัตินี้ไป ไม่ ฉัน ฉันจะเอาสมบัตินี้ เอา โอ้ my god โอ้โห เมลอนได้ได้ได้เมียคนนี้ไป แล้วแล้วจากนั้น แล้วจากนั้นก็ก็ ก็มีดอกดอกไม้สันสันติภาพให้พวกเขาได้ได้เอาเอาไว้ให้กันไป